ท่านเจ้าคุณ พระเทพยานมหามุนี ซึ่งเป็นผู้ อนุเคราะห์ ให้มีการ ถวายสังฆทานแก่พระภิกษุสงฆ์ ที่ได้รับความลำบาก บอกตรงๆว่าเราทั้งหลาย ที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ กับ4อำเภอจังหวัดสงขลา ได้รับความอนุเคราะห์มาเป็นเวลาหลายปี ก็ทำให้พวกเราทั้งหลายมีกำลังใจ ในการที่จะดูแลพระศาสนากันต่อไป แต่ก็นั่นแหละ การทำดีของวัดพระธรรมกายโบราณก็บอกว่าการทำความดีนั้น ก็จะเด่นเป็นไฟเหมือนกัน แต่ว่าการทำดีของท่านนั้น เราถือว่า เป็นความดีที่พวกเราทั้งหลาย เคารพนับถือ อีกประการหนึ่ง เรื่องของอาหารบิณฑบาต ที่ทางวัดพระธรรมกายได้ อนุเคราะห์สงเคราะห์แก่พวก เราทั้งหลายขอ ยืนยันว่าอาหารบิณฑบาต ทุก อย่าง ทุกประการทุกชิ้นทุกอันนั้นตกถึงมือพระภิกษุสงฆ์ ในจังหวัด3จังหวัด ดังกล่าวแล้ว ไม่ขาดตกบกพร่อง แล้วก็ดำรงชีพของพระภิกษุสงฆ์ไปได้ตลอด อันนี้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณ เราทั้งหลายขอให้กำลังใจ กับวัดพระธรรมกาย ให้ต่อสู้กันต่อไปทำความดีกันต่อไป แล้วก็ อย่าได้ย่อท้อต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้น
ขอสาธุการวีรบุรุษกองทัพธรรม